ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นวันที่2นะครับของการแข่งขันกีฬาปันจักสีลัตนะครับ ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2558 นะครับ ชิงถ้วยประธานพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชตินะครับ สำหรับตอนนี้นะครับผมก็ยืนอยู่ที่ สนามอเนกประสงค์นะครับ เทศบาลเมืองจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งได้จัดเป็นสนามแข่งขันกีฬาปันจักสีลัตนะครับบรรยากาศภายใน ก็เต็มไปด้วยเสียงเชียร์นะครับของท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นเสียงเชียร์ของทัพนักกีฬานะครับ และเสียงเชียร์ของชาวจังหวัดชัยภูมิ ที่ได้เข้ามาชมและเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาครับ
วันนี้นะครับมีการแข่งขันทั้งหมด 48 คู่นะครับ ส่วนคู่ไฮไลท์ของวันนี้ก็อยู่ที่รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 50 กิโลกรัมหญิงนะครับ ระหว่างมนทิลา วัฒนภักดี จากกองทัพบกฝ่ายแดงนะครับ พบกับนาราทิพย์สุรินทร์จากสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตชุมพรฝ่ายน้ำเงิน มนทิลานะครับ อาศัยทักษะและความเร็วที่เหนือชั้นกว่าเอาชนะนาราทิพย์ไปได้แบบสนุกทำให้มนทิลานะครับเข้าสู่รอบต่อไป ถัดมานะครับในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 45 กิโลกรัมชาย พบกันระหว่างชัยนรงค์เทียนมณีนะครับจากศาสนบริหารธุรกิจนะครับ กับ อับดุลเลาะ กอเน็กนะครับ จากสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตยะลา ชัยนรงค์นะครับเป็นฝ่ายทำเกมได้ดีในช่วงแรกนะครับ แต่พลาดท่าพลิกแพ้ให้กับอับดุลเลาะจากยะลา ส่วนอับดุลเลาะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ ต่อด้วยรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 50 กิโลกรัมชายนะครับ ระหว่างธนกิจทองเสนนะครับ จากสีตางฝ่ายแดง พบกับภัทรพลแทนผลนะครับ จากราชประชานุเคราะห์ 20 ฝ่ายน้ำเงิน คู่นี้นะครับภัทรพลออกทักษะของปัญจศิลัตได้ดีกว่า เอาชนะธนกฤษไปอย่าง ไม่ยากนักนะครับ ส่วนคู่ต่อมานะครับในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 55 กิโลกรัมหญิง เป็นการพบกันระหว่างปุญญนุชนะครับ นาคนาคาจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยฝ่ายแดง พบกับ สาลินีมามุนะครับ จากสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตยะลานะครับ เป็นฝ่ายน้ำเงิน สาลินีนะครับ อาศัยชั้นเชิงและทักษะที่ดีกว่า เอาชนะปุญญนุชด้วยคะแนนเอกฉันท์นะครับ สาลินีผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ ถัดมาในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 55 กิโลกรัมชายนะครับ เป็นการพบกันระหว่างนายสุทินชัยชนะ จากสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตชัยภูมินะครับ เจ้าภาพ พบกับนายธนรัตน์สุวามินจากศาสนบริหารธุรกิจนะครับ คู่นี้สูสีกันมากเลยนะครับท่านผู้ชม แต่สุทินอาศัยความสดของร่างกายเดินแรกเบียดชนะธนรัตน์ไปอย่างสนุกนะครับ สุทินผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
ครับสำหรับวันนี้ผมรู้สึกดีมากครับที่ได้มาแข่งกีฬาของสถาบันและ แมตช์หน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้ครับแล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็ขยันกว่านี้ครับ
ครับในเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยเด็กเขาก็จะชกมวยอยู่ประจำอยู่แล้ว ซึ่งเป็นนักมวยไทยอาชีพดังนั้นการฝึกซ้อม อาศัยที่จิตใจที่มีความตั้งใจเพียรพยายาม เขาคิดว่าเขาน่าจะทำผลงานตรงนี้ออกมาให้ได้ดีเท่าที่จะทำได้นะครับ ส่วนการฝึกซ้อมนั้นนี่ก็คือการฝึกซ้อมมวยไทย แล้วก็เสริมทักษะในเรื่องของกีฬาปันจักสีลัตให้ ต่างหากนะครับ
ในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 60 กิโลกรัมหญิง เป็นการพบกันระหว่างเพียงดาวช้างคุ้มนะครับจากสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตสุโขทัยพบกับอาสาสมัครทหารพรานหญิงนะครับปานีแข็งมากจากกองทัพบก เพียงดาวนะครับต้องใช้ความพยายามอย่างมากเลยนะครับเดินทำคะแนนแต่ ไม่ทันนะครับพ่ายให้กับอาสาทหารพรานหญิงปราณีอย่างเอกฉันท์ ส่วนในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 60 กิโลกรัมชายนะครับเป็นการพบกันระหว่างอาซันมาเละนะครับ จากพระบดีพบกับ ธนรัตน์ สินพรหมมาศนะครับจากสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตชุมพรธนรัตน์นะครับใช้ทักษะของปันจักสีลัตได้ดีกว่านะครับเป็นฝ่ายเอาชนะอาซันมาเละจากพระบดีธนรัตน์ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ ในส่วนของรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 65 กิโลกรัมชายนะครับนายประดิษฐ์พินิจดวงจากสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตชัยภูมินะครับพบกับสิทธิศักดิ์มากเสมนะครับจากจังหวัดชุมพร คู่นี้ประดิษฐ์นะครับ ต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากนะครับในการเดินทำแต้มแต่สิทธิศักดิ์นี้นะครับมีดีกรีถึงทีมชาติไทยใช้เทคนิคได้ดีกว่านะครับ เอาชนะเจ้าภาพอย่างประสิทธิ์ แบบหืดขึ้นคอเลยนะครับ นายพานุอุทัยรัตน์นายกสมาคมปันจักสีลัตแห่งประเทศไทย และนางนภา สกุลตนาถรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเข้าร่วมชมการแข่งขันในวันนี้ ทางด้านนายกสมาคมปันจักสีลัต ได้กล่าวว่าแนวทางในการพัฒนากีฬาปันจักสีลัตนั้นมีการพัฒนาไปจนถึงระดับนานาชาติและมีการพัฒนาโดยไม่มีหยุดนิ่งโดยการจัดการชิงแชมป์โลกที่จัดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตของประเทศไทย แสดงให้เห็นว่า กีฬาปันจักสีลัตนั้นประเทศไทยได้มีการพัฒนาและเผยแพร่อย่างต่อเนื่องและเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นในส่วนของรายการชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยที่จัดขึ้นที่จังหวัดชัยภูมินั้น ท่านได้กล่าวว่าจังหวัดชัยภูมิ มีชมรมและมีประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ด้านนางนภาสกุลตนาถรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ที่ได้มาชมการแข่งขันเช่นกัน ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ว่าเป็นการพัฒนากีฬาปันจักสีลัตในจังหวัดชัยภูมิทำให้เยาวชนและประชาชนรู้จักกีฬาประเภทนี้มากขึ้น อีกทั้งยังเป็นการประชาสัมพันธ์จังหวัดชัยภูมิทำให้มีคนมาใช้บริการในเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องอาหารการกินทำให้ได้ประโยชน์ทุกภาคส่วน นอกจากนี้ยังทำให้เด็กและเยาวชนในจังหวัดชัยภูมิ ได้เห็นเสน่ห์ของกีฬาปันจักสีลัตเป็นการกระตุ้นความรู้สึกทำให้เด็กเข้ามาสู่วงการปันจักสีลัตมากขึ้น
ครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นการแข่งขันวันที่ 3 แล้วนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้มารับชมนะครับ ก็อย่าลืม มาติดตามนะครับได้ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ และชาวต่างจังหวัดนะครับ ก็อย่าลืมมารับชมได้เหมือนกันนะครับ ที่จังหวัดชัยภูมิและอีกอย่างหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็มีมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติน้ำตกตาดโตนนะครับ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ และทุ่งดอกกระเจียว หรืออีกอย่างหนึ่งครับมอหินขาวก็สวยไม่แพ้กันครับ ถ้าท่านใดได้มาชมแล้ว รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ครับสำหรับวันนี้รายการของผมก็หมดลงเวลาลงแล้ว พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ